กราบสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมบุญเรืองสล็อตอีกแล้วนะวันนี้เรามากับทุนที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทของเรานั่นเองนะอือหือวันนี้จัดกัน มาจัดกับสาวถ้ำนะขอจะปั่นไปที่สิบเอ็ดสิบสองบาทเลยก็แล้วกันนะมา โอ้เหมือนจะเป็นหวัดนิดนึงนะอืมขอโทษขอไปในเสียงเคมาแล้วโอ้โหวายอุตส่าห์มาเออวายมาซ้ำอีกรอบว่ะเออจังหวะนี้โอ้โห เสียดายไม่มีอะไรต่อดูโอ้หน้าเขียวอะ โอ้โหวายขนาดอยู่ไกลก็ยังได้เอ้ยสิบจังหวะนี้คิวต้องมาแหละช่องสามโอ้โหหน้าฟ้า เองมาไม่ถูกจังหวะไม่ถูกเวลาจริงๆเลยโอ้โห เองไม่ช่ำไงเองไม่ช่ำเองต้องมีสเต็ปมีลีลาเหมือนเจจังหวะนี้คุยเคมาทำเหี้ยอะไรวะไอสัตว์เอ้ย กูสะโมซะเยอะอืมมาเฮ้ยหน้าเขียวโอ้ยเดี๋ยวยังมีลุ้นอยู่หน้าเขียวเองต้องมาโอ้โหเขาสวยเคไปด้วยเจมาหรือเปล่าโอ้โหวายมา ต่อกันไปที่คิวช่องแรกอืมมาเฉย แล้วก็วายจังหวะนี้อะไรต่อสิบช่องสามไหมโอ้ยเจ โอ้สวยจัดเลยว่ะมันไหลโคตรเอาอ่ะ โอ้เยสอย่างตึง เฮียเอไหมอืม เอไม่มา เฮ้ยมาว่ะเรามาว่ะหน้าเขียวต้องมาแหละ อืมจุดกระชากลากถูไปหนึ่งทีโอ้ยสิบจังหวะนี้เรียบร้อยเปลี่ยนเป็นวายอะไรต่อวะนี่ฟ้าโอ้โหเอหน้าเขียวฟ้าหน้าเขียวนะเออหน้าเขียวฟ้าอะไรของกูวะไอ้เหี้ย อือ รวนแล้วเออแล้ว วายจังหวะนี้ไปกับเจหมดแผงไปเอมาหรือเปล่า เอช่องแรกมาหรือเปล่าหน้าฟ้าแล้วก็เอมาไหม เอมาจังหวะนี้เจมาด้วยหรือเปล่าวายโอ้โหขอเจเลยขอเจกูจะได้ไหลโอ้โหวายสามตัวโคตรสวยโอ้เหี้ยเขียวต่ออืมโคตรเอา ฟ้าน้ำม่วง โอ้โห สี่ร้อยหกสิบแปดบาทโอ้โหไหลโคตรสวยอ่ะ โอ้โหขออนุญาตเพิ่มเบ็ดนะทุกคน เจ็ดโอ้โหแต่สวยจริงสวยจริงโอ้โห ตอนนี้กี่โมงเนี่ยประมาณสองทุ่ม ไม่ใช่ประมาณ สองทุ่มครึ่งมาอือมา คิวอุ้ยคิวไม่เข้า อืม ไอ้เขียวไอ้เขียวมันเป็นนักสู้โอ้โห วายวายอย่างนี้เอต้องมาแหละช่องสามนะเอเคเว้ย ไหลให้เหมือนเมื่อกี้ดิวะ ดูโอ้โห เฮ้ย scatter scatter โอ้โห scatter สองสามรอบติดเฮียรูลิ้นผันกันมาดิเค เคมาจังหวะนี้แล้วก็หน้าเขียว โอ้ยไม่ถึงว่าหน้าเขียวมาโอ้ไม่มีอีกเหมือนเดิมเคก็ไม่มา มา ปั่นกันต่อนะทุกคนกับ bet ยี่สิบนะของเราโอ้โห แตกโคตรโคตรทุเรศแตกบาทเดียวไอ้เหี้ย ที่อะไรของมันเฮ้ยเคช่องสองอ่ะ อืมนา เออให้มันแตกนะเถอะแล้วก็วายคู่จังหวะนี้แล้วก็ วายคู่จังหวะนี้ แล้วก็โอ้โห จะมาก็ไม่มาเคโอ้โหเคด้วยคุยดี เอ้ย scatter สักทีดิ scatter scatter ให้หน่อย J ช่องสองอะ A อีกแล้วโอ้โห พ่อหนุ่มเอ้ยขออนุญาตเพิ่ม bet นะทุกคนนะ มันเริ่มจะนิ่งเกินไปแล้วนะ เฮ้ยอย่าหมุนหมุนนานแตกให้อภัยเออแล้วก็จังหวะนี้สิบก็ไม่เข้าอะไรวะ ให้มัน ให้โอ้โหไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรให้กูหวือหวาเลยไอ้เหี้ย สักนิดสักหน่อยเออให้มันได้แบบ กำไรบ้างเออแตกไปขาดทุนแตกหมุนแตกแต่ขาดทุนเงี้ยก็ไม่เอานะ โอ้โหสิบ เอ้ยคิว เบลอเนี่ยโอ้โหวายวายสามตัวสี่ตัวโอเคจังหวะนี้มาพร้อมวายอีกหนึ่งตัวแล้วก็เอมาด้วยหรือเปล่าช่องแรกไม่มานะโอ้โห สี่พันสองนะทุกคน โอ้โหยังสตันกับ วายสามตัวอยู่เลยเมื่อกี้เฮ้ยวายสี่ตัวดิมันจะวายสามตัว โคตรสวย อือหือ มา โอ้วายสองตัวขออนุญาตเพิ่ม bet นะทุกคน มาเพิ่ม bet ไปที่หนึ่งร้อยกันเลยดีกว่า มันต้องเอาหน่อยแล้วจังหวะนี้ จังหวะนี้เอ้ยอย่าหมุนนานเอ้ย เอ้ย เรียบร้อย ไอ้เหี้ยเรียบร้อยโอ้โหเขียวมาดิเขียวมาล้อเล่นให้สักนิดสักหน่อย โอ้โหนึกว่านึกว่าเป็นวายเห็น scatter เมื่อกี้ scatter ช่องสองนึกว่าเป็นวาย เบลอแล้วเนี่ยโอ้โหสิบช่องสองต้องมาแหละ ไอ้หนุ่ม โอ้โห สามพัน ดอกเมื่อกี้เท่าไหร่สามพันหกเปล่า โอ้รวมทั้งหมดสามพันแปด เฮีย ดอกเดียวเอาที่มึงทีนี้เออ จังหวะนี้เคมาหรือเปล่าเคช่องแรก เคช่องแรกเจเอ้ย โอ้โหอย่างนี้กลืนน้ำลายเลย เฮีย เฮ้ยอย่าหมุนนาน โอ้โห มึงไม่แตกกูไม่โกรธมึงแล้วมึงแตกขนาดนี้ โอ้โหคิดว่าตอนแรกคิดว่าเออมึงเข้ามา bet ร้อยเงี้ยมึงน่าจะเกลือแน่นอนโอ้โหเปิดมาไม้เดียวเสี่ยวเลยรู้เรื่อง กับไม้สุดท้ายมาสักนิดสักหน่อยโอ้ไม่มีรางวัลปลอบใจนะ แต่สี่โอ้โหสี่พันสี่ โอ้ เอ้ยมาอีกตัวดิมาอีกตัวดิ มา เอ มาก่อนเอา เอ มาก่อนเอา เอ มาอืม เอ มาผิดช่อง อืม วายมาก็ไม่ได้แตกโอ้โห ขออนุญาตปรับเบ็ดนะทุกคนมา มันต้องมันต้องหนักกว่านี้ดิวะ เอ้ย มาเอ้ยสิบมาจังหวะนี้ เค ช่องสาม เคตกช่องสองหมดเลย สิบช่องสามทีนี้โอ้ เจช่องสองนั่นแหละถือว่าพี่ขอวายมาก็ได้จังหวะนี้หน้าม่วงช่องสองเรียบร้อยเป็นวายอะไรต่อสิบที่ลิที่นี้ โอ้โหแล้วก็ไม่มีอะไรต่อเลย อืม มายังอยู่ในเกมยังอยู่ในเกม ยังอยู่ เบ็ดสองร้อยของเรานะ เคมาหรือเปล่าช่องสามเคยังไม่มายังไม่ถึงวาระของเค แล้วก็เคมาแล้วจังหวะนี้มีคิวมาด้วยหรือเปล่าคิวก็ไม่มีโอ้ยที่เคโคตรสวยเค เคมาแล้วหนึ่งตัว จังหวะนี้มีอะไรอีกไหมโอ้โห ยังเหงาดิเฮ้ย ไอทิศ โอ้มาหกร้อยเฮ้ยหน้าแดงหน้าแดงไปจังหวะนี้ไปหนึ่งพันเออโคตรสวย ขออนุญาตเพิ่มเบ็ดนะทุกคนนะ ขึ้นลงลงอยู่อะอะไรวะเออสองพันเอาดิไอ้ม่วงโอ้โหหน้าม่วงไม่เข้า หน้าม่วงไม่เข้าช่องแรก เอ้ยหกร้อย อะไรต่อวะเคโอ้ย อีกดอกนึง แล้วก็โอ้ พันหก ไปต่อดีวะหรือพอแค่นี้ดีวะ จะหมื่นหนึ่งแล้ว พอดีกว่าผมขออนุญาตพอแค่นี้ดีกว่าใส่ต่อผมกลัวเสียมันเบ็ดมันตันละ ใครชื่นชอบวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ